เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาว ภูผาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ เราขายความสุข รับแลกความฝันที่ CLASSICCAR CARAVAN
สวัสดีครับผมเต้ CLASSICCAR CARAVAN นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ปักกิ่งนะครับ เรามางาน AIC นะครับ เป็นงาน All in นะครับคาราวานนะครับ 2025 นะครับ อันนี้ก็เป็นงานเดียวกันกับที่ดุสเซลดอร์ฟที่ผ่านมา วันนี้ก็พามาดูว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ย ตอนนี้เทคโนโลยีรถบ้านไปถึงไหนนะครับพยายามจะมาอัปเดตเทคโนโลยีกันบ่อยๆนะครับ ว่าใครก็มีอะไรยังไงบ้างนะครับ เผื่อว่าจะเอาไปปรับใช้กับงานของเรานะครับ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว 6 ล้อนะครับ มี slide room ข้าง slide room หลังนะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่ก็ เรื่องราคาเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นประเด็นที่มีคนสอบถามเยอะว่ารถบ้านที่จีนเนี่ยคันหนึ่งล้านกว่าบาท2 ล้านทำไมเมืองไทยขายกันหลายล้านนะครับก็ คำเดิมเคยพูดเมื่อนานมาแล้วว่า เราไม่มีประตูโดเรมอนนะครับและประเทศเราก็มีระบบภาษีนะครับ มันก็ต้องมีค่าขนส่งมีค่าภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เป็นกติกาสากลนะครับ มันจู่ๆมันโผล่มาเองไม่ได้นะครับ มาดูคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็น BYD นะครับ BYD ต่อตัวถังเป็นแบบ built-in ติดเข้ามากับตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปดูบูธแม็กซัสกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว pop-up นะ ดูบรรยากาศทั่วๆกันไปก่อน เดี๋ยวคันไหนที่ดูแล้วน่าสนใจเดี๋ยวจะ ถ่ายแบบเจาะๆหน่อย ภายใน แต่ละค่ายก็จะมีเอกลักษณ์กันไปนะครับ นี่ก็คันเล็กหน่อย โอเคดูคร่าวๆเดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันค่ายนี้นะครับ อ่านไม่ออกคำเลยต้องเรียนภาษาจีนแล้ว <laughs> รถยี่ห้ออะไรเนี่ยโฮโหเหรอ หรืออะไร ดูรอบๆแล้วกันนะ ข้อเสียของที่นี่คือ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูด ภาษาอังกฤษ กัน ก็เลยกลายเป็นว่า สื่อสารกันค่อนข้างยาก
Which not only gives the RV excellent off-road performance, safe to drive,
ค่ายนี้นี่
and protects the health of you and your family
งาน ดีนะ งานละเอียดใช้ได้เลยล่ะ
with zero formaldehyde, environmental protection, interior decoration.
ค้ำดูดี โซน outdoor นะครับ
In
ยังอยู่โซน outdoor อยู่
RV, every inch of space is condensed with the persistent pursuit of quality.
อันนี้จะเป็นตัวรถ Iveco นะครับ
To the same, go on a brilliant journey together
นี่ก็ งานดูดีนะครับ
so that every journey becomes a beautiful memory worth cherishing.
ก็เดี๋ยวพาเดินถ่ายไปทั่วๆแล้วกันนะครับ มาต่อกันโซนนี้นะครับ ก็ยังโซนเอาแบบเอาเลย เอาตากแดดเลย <laughs> นี่ เดี๋ยวพาไปดูคันนู้น วันก่อนเพิ่งคุยพี่โจอี้บอย อยากมาก เอาจริงๆผมว่าคนไทยทำได้สบายแหละ แต่ว่ามันจะจดทะเบียนกันแบบไหน <laughs> มันจะ เข้าประเภทไหนอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน จริงๆก็อยากทำสักคันหนึ่งนะแบบนี้ แต่ว่าทำแล้วก็ไม่รู้จะจดทะเบียนยังไง ไม่รู้จะใช้ยังไง อันนี้ก็ใช้ Iveco ทำเหมือนกัน ท็อปไฟ โอ้โห เป็นไงรถเขา เดินมาตรงนี้นะครับได้ยินเสียงโบ๊ะ ก็เลยมาดู ว่าเขา พยายามจะให้ดูอะไรวะ นี่ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะแต่ว่ามีค้อนอยู่ มีไอ้นี่อยู่ มันแปลว่า เขาอยากให้เราลองทุบ เนี่ยไส้เนี่ย <laughs> ทำจากไม้ นี้ แล้วก็ที่เขาใช้ตอนนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นไฟเบอร์นะครับ ไส้มันเป็น XPS ว่ามันไม่ผุ จีนก็พยายามจะโชว์นวัตกรรมนะครับ
额头床的空间啊还是非常宽裕的，它的床的长宽高分别是2米乘以1.3米，再乘以一个高度的90 公分。那这个高度的90公分是最大空间啊。那后面的话有一个
เดี๋ยวมาต่อกันที่บูธ ฉางอันนะครับ อันนี้เป็น pop-up นะครับ กระจกมองข้างก็ต่อแบบนี้
大的一个天窗，
เติมต่อก้านออกมานะครับเป็น
它的天窗效果
double cab
做的不错。
เป็นกล่องเก็บของด้านท้ายนะครับ
也可以实现一个角度的调节。
รถที่จีนเนี่ยเขาจะเป็น
靠背全部放平之后，才可以拼成一张后面比较大的一个纵床啊，效果待会儿来给大家演示。那我面前呢有一个桌板，它
พวงมาลัยซ้าย เพราะนั้นประตูก็เลยจะอยู่ทางขวา ข้างใน ส่องแล้วกันนะฮะ
扩展我这份床的一个使用的空间。
ไลซิ่งเขาข้างใน
旁边有两个五孔的插座，左边是一个外推窗，
ธรรมชาติของรถ pop-up ก็คือเฟอร์นิเจอร์ด้านบนเนี่ยจะไม่มีครับเพราะว่าต้องเว้นที่สำหรับตัว
上方是它的一个吊柜，并且配有了一个音响的功放。
pop-up
在卡座沙发的这一侧呢，同样可以看到
อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ บูธเนี้ยฉางอันครบเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทุกคันเลย เผื่อใครอยากจะนำเข้าไปใช้นะครับ
电视机。在会客区的里面啊，分别就是我们的上门口以及厨房的区域了。在上门口。
มาต่อกันในฮอลล์นะครับ ปีนี้ตัวที่มา รถบ้านมาโชว์เนี่ยก็ ผมรู้สึกว่าไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับงานปีก่อนๆ ตรงนี้จะเป็นรถตู้แม็กซัส นี่ก็จะเป็นคาราวานนะครับ อันนี้ดูแล้วน่าสนใจมันคืออะไรหนอ ดูจาก body แล้วเหมือนงานปั๊ม หรือเปล่าไปดูใกล้ๆหน่อยซิต้องลองเคาะหรือเปล่า โอเค นี่มันคืองานปั๊มนะครับ งานปั๊มขึ้นรูปออกมาเลยเหมือนรถยนต์เลยครับ โอ้โห อันนี้จีนไป ไกลไประดับนี้นะครับ โอ้ไม่ใช่เหล็กด้วยอลูมิเนียมด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดา ทริปนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับผม ก็ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ทริป นี้ ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับผม แล้วพบกันเมืองไทย สวัสดีครับ
เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาว ภูผาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ เราขายความสุข รับแลกความฝันที่ CLASSICCAR CARAVAN